ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณ ที่ตั้งป้อม ปิดปัจจานึกนะครับ สมัยรัชกาลที่ 4อันนั้นจะเป็นโบสถ์คริสต์ วัดแม่พระลูกประคำกาลหว่า
เขาบอกว่าจะไป บอกกับพี่หนึ่ง โทรตามให้ไปเถอะ
ก็
ไปฟังเพลงละมั้ง
เป็นสำนักงานสัมพันธวงศ์ไปแล้ว
พี่ไปแป๊บเดียวนะ
ตามแผนที่ที่ดูในเน็ตนะครับว่าในสมัย 2475
ไม่ปิด พี่ไม่เดินพอคนเมื่อกี้จะมาหวานพี่เข้า